สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ ผมได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดไปนะครับเนี่ยตัวที่เห็นนะครับ แต่เผอิญว่าผมมา นั่งดูมุมกล้องแล้วเนี่ย มันเห็นเฉพาะด้านข้าง ของตัวบ้านนะครับ หมายถึงว่าบริเวณด้านข้างบ้านเนี่ยไม่เห็นทั้งหมด นะครับ ไม่เห็นทั้งหมด อ่า เพราะบ้านบ้านผมจะเป็นแบบด้านข้างเนาะแบบแบบยาวนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้รับชม นะครับ ก็ เนี่ยครับ เนี่ยด้านข้างด้านข้างก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ยาว นะครับ แต่ผมติดกล้องวงจรปิดไว้ลักษณะนี้นะครับ มันก็จะเห็นแค่ เห็นแค่มุมเดียวนะครับ เห็นแค่ ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ วันนี้ก็เลยจะมา ย้าย ย้ายไปติดไว้ตรงบริเวณ ครับ ตรงนี้ นะครับ ก็จะย้ายไป นะ ก็ เดี๋ยวตัวนี้เอาไว้งี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำ เดินสายไฟตรงนู้นนะครับ แล้วก็อาจจะต้องอ่าต้องเจาะ ผนัง ทะลุออกมานะเพื่อจะ ร้อยสายไฟออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์และ จุดใกล้ๆอ่าจุดที่ ผมก็จะย้ายมาไว้ จุดนี้นะครับ จุดนี้ซึ่งมันเป็นห้อง ห้องอ่ารีดผ้านะครับ ห้องรีดผ้าของภรรยาผมนะ ผมจะเจาะ ตรงผนังเนี่ยเจาะทะลุออกมานะครับ แล้วก็ เดินสายไฟจากด้านในออกมานะครับ แล้วก็ใช้กล่องพักสายไฟ นะเพื่อจะทำการเก็บ อะแดปเตอร์นะ อะแดปเตอร์แล้วก็ปลั๊กไว้ข้างในนะครับ เป็นกล่องพักสายไฟกล่องพลาสติกกันน้ำนะครับ ตัวนี้ก็เนี่ยถ้า ถ้าเป็นมุมนี้นะครับ ก็จะเห็น นะเห็นทั้งหมดนะครับ เห็นยาวไปเลยนะครับ เห็นยาวไปเลยทั้ง ข้างบ้านเลยนะครับ เนี่ยเห็นยาวไปเลย มุมตัวเก่านี่ตอนแรกคิดคิดน้อยไปหน่อยเนาะคิดน้อยไปหน่อยก็คือความผิดพลาดของผมเนี่ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ปลั๊กนะครับ ผมจะใช้ สายไฟนะครับ ร้อยลงไปนะครับ ร้อยลงไปนี่นะเพื่อมาต่อกับ ปลั๊กที่มีอยู่แล้วนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ รางสายไฟพลาสติกนะครับ เดินขึ้นไปแล้วก็ไปเจาะ ข้างบนนะครับ เพื่อจะ สอด สายไฟไปด้านนอกวัสดุอุปกรณ์นะครับ ผมก็จะมีกล่อง ตัวนี้นะครับ กล่องตัวนี้จะไว้ติด ตั้งด้านนอกนะครับ หลังจากที่เรา ร้อยสายไฟไปด้านนอกแล้วนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ครอบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องพักสายนะครับ เพื่อจะเก็บ อะแดปเตอร์ของกล้องวงจรปิดเนาะ แล้วก็ปลั๊กที่เราจะต่อไป อันนี้ครับ ปลั๊กนะแล้วก็ ใช้สายไฟนะครับ อันนี้ผม หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า ความจริงใช้เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมซื้อไว้มีอยู่แล้วนะในบ้านก็เลยใช้ หนึ่งจุดห้า นะครับ ปลั๊กเทปพันสายไฟเนาะไขควงแล้วก็ซิลิโคน อย่างนี้นะครับ เพื่อเอาไว้เก็บ รูและก็ทาบริเวณ รางสายไฟที่เราเดินไปเนาะเพื่อให้มันยึดแน่น ได้ดีกว่านะครับ เพราะว่ารางสายไฟแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีกาวสองหน้ามาให้แล้วนะครับ แต่ว่าใช้ไปไปนานๆก็จะหลุด เราก็เสริมด้วย ซิลิโคน ทาไว้ด้านข้างเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่ม ผมจะเจาะ ให้มันชิดมุมนี้เลยนะครับ เพื่อจะได้ ความสวยงามเนาะปกปิด อย่างนี้นะครับ ส่วนกล่องพลาสติก พักสายนะครับ ผมก็จะเจาะรูเนาะ อันนี้กล่องเขาเป็นอย่างมาตรฐานนะครับ มี ยางซีลกันน้ำให้อย่างดีนะ นี่ก็เป็น สกรูที่เขาแถมมา ผมก็จะเจาะ จะเจาะเพื่อจะยึด สกรูเอาสักสองตัวพอนะครับ เจาะตัวนี้ ส่วนตัวกลางนี่ จะเป็นรูร้อยสายไฟนะครับ ผมจะเจาะตรงกลางเลยนะครับ ผมจะใช้ ตัวนี้เจาะนะครับ อ่านี่ก็พอดีกับสายไฟแล้วเนาะ ไฟก็จะเจาะ สกรู นะครับรูยึดรูยึดสกรู นิดเดียวเจาะนิดเดียวเพื่อให้เรา mark ได้ เอาแค่ผมเอาแค่สองตัวพอ โอเคเนี่ยก็เจาะลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ยึดสกรู อ่าอันนี้ผมเจาะผิดนะครับ จริงๆแล้วต้องเป็นตัวนี้ ไม่เป็นไรนะครับ จริงๆแล้วต้องเป็นเนี่ยเขาจะมี mark ให้อยู่นะครับเนี่ยท่านผู้ชม จะมี mark สกรูไว้ให้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเจาะอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ผิดพลาดไปนะครับ เจาะอย่างนี้นะครับ เนี่ยลักษณะนี้ผมจะเอาเฉียงกันเนาะ อ่าโอเคนะครับดูสกรูเนาะนี่รูสายไฟตัวนี้ที่ผมเจาะผิดเมื่อกี้เนาะไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวไปยึดไว้ข้างนอกแล้วก็ร้อยสายไฟไว้ แล้วก็จะมาเดินสายไฟข้างใน นะครับผมก็จะไว้ลักษณะนี้เนาะ เดี๋ยวมาเจาะรูเพื่อยึดฟุก เอารู ที่เราเจาะไว้ให้ตรงกับรู ไอ้ที่ เราเจาะออกมาจากผนังเนาะ เพื่อให้ ความสวยงามเนาะเราก็จะใช้ ระดับน้ำ วางด้านบน แล้วก็ ใช้ปากกามาร์กไว้นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปเดินสายด้านใน เอาไว้ด้านนอกก่อน แล้วก็แยกเข้าไปเลย เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปทำด้านนอกก่อน อันนี้เป็น ปลั๊กที่เขาเอาไปใส่กับ ตลับ ปลั๊กอีกทีหนึ่งเนาะมันก็เลยจะเป็นเปลือยๆอย่างนี้นะครับเวลาเราเดิน ใส่สายเสร็จเนี่ยก็ต้องพันเทปเทปพัน หมุนให้แน่นนะครับแล้วก็ทดลองดึงดึงดูว่า ยังหลวมอยู่ไหมนะครับ อีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวมาจัดอีกทีหนึ่งนะไปเดินด้านในต่อครับ ส่วนที่มันเป็นรูอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาซิลิโคนปิด แล้วก็ รีดสายตรง ผมก็จะ เผื่อ เผื่ออ่าลงมาจากปลั๊กสักประมาณคืบหนึ่ง เผื่อไว้นะครับ เดี๋ยวถ้ามันเกินเยอะเราก็ตัดทิ้งทีหลังได้ โอเค ลักษณะนี้ ลักษณะนี้นะครับ ต่อไป เราก็จะเดินเข้า น่าจะเอาเข้าร่องนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดฝาดูก่อน เข้าร่องนี้ อ่าตอนนี้เรา มาผมเอาคัทเอาท์ลงแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็จิ้มดูสักหน่อย ยังมีกระแสไฟไหมเผื่อเราเอาเบรกเกอร์ลงผิดตัวเนาะ โอเคผมก็จะถอดตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟแล้ว อีกสักหน่อย เพื่อความปลอดภัยเนาะ สอดลงมารูด้านล่าง มาทะลุปลั๊ก สอดมาลักษณะนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดิน อันนี้เราก็ต่อลักษณะนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราปิดฝาแล้วก็จะเดินรางสายไฟกัน เราจัดสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบากร่องปูนนิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อย อ่าเดี๋ยวเก็บสายไฟ เดินราง ไป ต่อไปก็จะเดิน รางไฟไฟนะครับ วัดเอา ชนเพดานเลย ประมาณนี้ ติดเลย อันนี้เราจะตัดออกหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ cover มันเลยขึ้นมาเพื่อจะปิด พอดี ตัวปิดเนี่ยตัวปิดจะได้ปิดรูพอดีนะครับ ต่อทำไม เห็นไหมเลยขึ้นไปหน่อยมันก็จะปิดรูพอดี ครับตอนนี้ก็ ใส่ราง สายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะใช้ ซิลิโคนเนาะป้ายซะหน่อยนะครับ ป้ายเพื่อให้ มันแน่นนะครับ เดี๋ยวใช้ไปนานๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ จะหลุดร่อนออกมา เพราะมันเป็นกาวสองหน้าคือเดี๋ยวใช้ซิลิโคน โอเคครับท่านผู้ชม หนึ่งนะครับตรงที่เราบาก โอเค เสร็จแล้วนะครับเดินปลั๊กต่อไปเดี๋ยวเราไปติดกล้องวงจรปิดกัน เดี๋ยวลูกกลางนี้ก่อน นี่ผมไม่ได้วัดนะครับกะกะเอา ดูว่าสายลอยได้ยังยังนะครับ ไปอีก ครับ ได้แล้ว นี่เราก็มา เจาะสกรู ยึดนะครับ ลอยสายเข้าไป ใส่เข้าไปแบบนี้ จะยืดแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้นะแล้วสกรูยิง ผมจะใช้สกรูยิงเข้าไปเลยนะ ไม่ตรง ลักษณะนี้นะ ยากนิดหนึ่งเดี๋ยว หาสว่าน เจาะนำดีกว่านะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรา ใส่อะแดปเตอร์ นี้เข้าไปก่อน จัดสายดูก่อนนะครับ อยู่ลักษณะไหน อย่างนี้ก่อนนะครับ ต่อไปของตัวกล้อง ต้องเสียบ อะแดปเตอร์ กล้องเอาไว้ช่องล่างพอดี อย่างนี้ อ่าติด สกรูตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาออก ใส่แค่สองตัวพอ เหมือนเดิม อ่าโอเคสกรูสองตัวโอเค ไฟเขียวโอเค ได้นะครับ ครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็ ติดตั้งย้ายนะย้ายมาติดตั้ง บริเวณที่มุมสามารถเห็น ข้างบ้านได้ได้ทั้งหมดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิด ในแอปพลิเคชันของกล้องให้ดูนะครับว่า มุมเก่ากับมุมใหม่เป็นอย่างไรเนาะ สำหรับ คลิปที่ทำวันนี้นะครับก็คือการย้ายกล้องวงจรปิดเนาะย้ายตำแหน่งย้ายจุดใหม่ ก็มีอุปสรรคบ้างนะครับก็เจาะรูผิดพลาดบ้างนะครับใช้เครื่องมือไม่ถูกต้องบ้าง นะครับ ต่อปลั๊ก กว่าจะได้ <laughs> ก็เป็นช่างบ้านๆนะครับช่างบ้านๆก็ ก็ฝึกทำหัดทำนะครับ ก็ดีกว่าจะ ดีกว่าไปจ้างช่างบางทีเขาก็คิดแพงเนาะแต่ว่าไม่ว่าไม่ใช่ว่าช่างไม่ดีนะครับช่างก็ดีนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้จริงๆก็จ้างช่างดีกว่าเนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ